มองอะไรผมวะพี่ไม่ได้ฆ่าใครตายนะคือผมตายแล้วเหรอเนี่ยที่งั้นช่วยเอาตัวผมไปเลยแล้วกันครับไปไหนพี่ผมไม่ไปผมไม่ไปกับพี่อีสัตว์เลยส,สัตว์สรุกย่อมเป็นไปตามกรรมวันนี้ผมได้ไปเจอท่านคงเป็นเพราะผมทำเฮี้ยวไว้มากนี่เองเฮี้ยเฮี้ยอะไรเดีย๋ยวผมสัตว์เฮี้ยวหน่อยก็จับผมจังเลยนะ เอาอะไรคุณเล็กนาวะผมไม่เอาอะไรหรอกครับกดแหงกรรมผมรู้ดีครับเออพี่จะเข้ามานะจะยัดยาผมใช่ไหมผมรู้นะรู้คุณรู้ใช่ไหมครับองคผมยังพอมีความดีอยู่บ้างที่อย่างนั้นอย่าเอาตัวผมไปเลยครับถ้าจะเอาตัวผมไปเลยนะครับนะครับเฮ้ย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  ไม่ผมอะไรกันเนี่ยมองตัวเองอะไรเนี่ยผีโพดลักอยู่ลาใครถึงฆ่าชีวิตสว่างตัวกระโลบบางทีถ้าทำดีไล่ไปเหล่าซิงอะไรของพวกมึงวะเพื่อนกันทั้งนั้นน่ะกินข้ามวมาเร็วกันกินน้ำแก้วเร็วกันแถมมีเมียคนเร็วกันด้วยเฮียอะไรเดี๋ยวแจ้งตำรวจจับแม่งเลยไอ้ไหหลนี่มันเสือกเฮีเยนะอะไรเนี่ยเ้ยเอ้าทำรีไอะไรรีบ เยเดเยดูไม่ไหวแล้วนะเว้ยเฮ้ยเฮ้เฮ้ย้หนึ hey. ่ไว้าวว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 วอ้าวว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 ว